นะฮะสวนอัมพร เมื่อก่อนที่เขามีการจัดการนะที่เนี่ย พลาดไม่ได้นะหน้าแปลกพลาดมานี่เจอกุหลาบดอกละเกือบร้อยนะ ฮะมาถึงปั๊บยื่นใส่มือธูปเทียนพร้อมเลย300ตกใจเลยนะฮะ ไม่ให้ไม่ได้ด้วยนะ เมื่อก่อนนี้ถ้าไม่ให้นี่โอ้โหเดินออกไม่ได้ เหมือนโดนบังคับ เรียกบีบคอกันเลยทีเดียวอันนี้มีการจัดการที่ดีนะฮะ ซ้ายมือพวกเราครับเราแล้วขวาละซ้ายมือ อะไรนะ ก็ได้นะไม่ใช่ปัญหา อ๋อถ้าประตูเปิดก็มาได้ เดี๋ยวโทรบอกอีกที อ่าฮะ จะออกมันเส้นนี้ใช่ไหมล่ะ โอเคได้ไม่มีปัญหา อ่ะพวกเรา